สวัสดีค่ะเจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคบ่ายวันนี้ในรายการ Stop Loss นะคะกับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะตามติดดัชนีหุ้นไทยกันต่อนะคะหลังจากที่ SET Index ไทยนั้นมีสัญญาณของการฟื้นตัวนะคะเมื่อวานนี้บวกมาค่อนข้างจะแรงนะคะแล้วก็เช้าวันนี้ค่ะเซ็ตไปต่อนะคะเปิดปุ๊บเขียวปั๊บนะคะซึ่งก็ปรับตัวขึ้นมาอยู่ในแดนสีเขียวแต่ว่าในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมามีบางช่วงบางตอนนะคะที่ SET Index ไทยสวิงเดี๋ยวแดงเดี๋ยวเขียวนะคะเดี๋ยวติดลบเดี๋ยวบวกค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูกันนะคะว่าตอนนี้สัญญาณของหุ้นไทยจะไปต่อหรือว่าอาจจะมีสัญญาณของการพักฐานต้องไปคุยกันกับนักวิเคราะห์นะคะแต่ช่วงนี้เราจะมาสรุปดูภาพรวมของดัชนีหุ้นในช่วงครึ่งเที่ยงที่ผ่านมาค่ะปิดทำการซื้อขายในช่วงภาคเช้านะคะเซ็ตปิดในแดนสีเขียวค่ะบวกขึ้นมา 2.52 จุดที่ระดับ 1,565.19 จุดนะคะจุดที่บวกขึ้นไปสูงสุดไปทดสอบที่ 1,567.34 จุดค่ะจุดที่ติดลบลงไปนะคะคือลงไป 2.71 จุดค่ะลงไปทดสอบที่ระดับ 1,559.96 จุดนะคะด้วยมูลค่าการซื้อขายครึ่งวันเช้าเฉลี่ยในวันนี้ไม่ถึง 20,000 ล้านบาทนะคะ5อันดับหลักทรัพย์ค่ะจัสมินขึ้นมา 2% IEC ลงไปต่ออีกวันหนึ่งนะคะวันนี้ติดลบ 14% ค่ะ Advance ขึ้นมา 1% AJD ขึ้นมา 10% Ever ขึ้นลงไป 2% นะคะมาที่ตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศกันค่ะไปที่ดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะคะฟิวเจอร์ขึ้นมา 15 จุดล่าสุดค่ะ NASDAQ ฟิวเจอร์ขึ้นมา 6 S&P บวก 2 ฝากฝั่งยุโรปฟิวเจอร์ล่าสุดฟุตซี่ลอนดอนบวก 8 CAC 40 ลงไป 5 DAX เยอรมนีบวก 3 นะคะมาที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียในช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะโตเกียวขึ้นมาแล้ว 104 จุดสิงคโปร์ลดลงไป 2.78 จุดฮั่งเส็งฮ่องกงนะคะลงไป 92 จุดค่ะไว้แต่ไต้หวันติดลบ 15 จุดอินโดนีเซียลบ 33 จุดมาเลเซียบวก 3 โซลลงไป 2 จุดค่ะ กลับกันมาที่ SET Index ของบ้านเรานะคะกรอบการแกว่งตัวเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวแดงนะคะไม่รู้ว่าจะย่อไหมนะคะหรือว่าจริงๆแล้วมีโอกาสลุ้นที่จะขึ้นไปต่อนะคะต้องไปพูดคุยค่ะกับรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปนะคะตอนนี้เรานั่งอยู่กับคุณรณกฤต สารินวงศ์ค่ะคุณรณกฤตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะมาดูเซตกันสักหน่อยนะคะเมื่อเช้านี้เดี๋ยวเขียวเดี๋ยวแดงนะคะดูแนวโน้มจะปรับฐานหรือว่าจะไปต่อกันแน่คะ
ครับ ตอนนี้ต้องเรียนว่าเซ็ตเนี่ยอยู่ในช่วง2ทางนะฮะ
ค่ะ
จะขึ้นต่อหรือว่าจะลงต่อนะครับเรามาดูกราฟประกอบนิดนึงนะครับว่าดัชนีนั้นจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะครับกราฟที่ผม
ค่ะ
จะให้นักลงทุนได้ชมนี่นะครับก็เป็นกราฟที่เกี่ยวกับเรื่องของภาพเซตที่เป็นกราฟของรายสัปดาห์
ค่ะ
นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตอนนี้ดัชนีปรับตัวลดลงมาเนี่ยนะครับ เรียกว่าปรับลงมาหลุดแนวสำคัญสำคัญลงมาแล้วก็หมายทำท่าจะเอาไม่อยู่นะคุณหมวยนะฮะทำท่าจะเอาไม่อยู่
ค่ะ
ในรอบ 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าสามารถจะฟื้นตัวขึ้นมาได้จะเห็นนะว่า ดัชนีในช่วงก่อนหน้านี้หลุดแนวสำคัญของแนว trend line แนวขาขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ย่อลงมาทำท่าจะเอาไม่อยู่ แต่ก็เก่งทีเดียวครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานี้สามารถจะดีดกลับขึ้นไปแล้วทำท่าจะขึ้นไปทดสอบ แนวเดิมนะครับตรงนี้เนี่ยมีจุดตัดสินก็คือว่าต้องผ่าน 1,574 ขึ้นไปนะครับถ้าผ่านตรงนี้ขึ้นไปนักลงทุนสามารถจะ follow buy ได้เลย นะฮะ
1,574 ถ้าหากผ่านขึ้นไป
ใช่ครับ
follow buy เพราะเป็นกลับขึ้นไปยืน trend line แนวโน้มขาขึ้น
กลับขึ้นไป ครับก็จะกลับขึ้นไปแนวโน้มคาดว่าจะกลับขึ้นไปแนวโน้มเหมือนเดิม
ค่ะ
นะฮะ ซึ่งก็ต้องมาดูแล้วก็อย่างนึงคือดู RSI เองเนี่ยเครื่อง RSI ตรงนี้เนี่ยยังคง ยังไม่ตัดเส้นค่าเฉลี่ยนะว่าการ follow buy จะเกิดเมื่อดัชนีผ่าน
ก็ต้องกำหนดกลยุทธ์ให้เหมาะสมใช่ไหมคะค่ะ
1574และ ใช่ครับแล้วก็ RSI ตัดผ่านเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นไปเป็นสัญญาณซื้อนะตัดผ่านขึ้นไปนะถ้าสองอย่างนี้ขึ้นไปเนี่ยอันนั้นคือ
ค่ะ
follow buy ได้
ค่ะ
นะครับ follow buy ได้
แต่ถ้าหากว่ายังไม่ผ่าน 1574นะคะ
ครับ ถ้ายังไม่ผ่าน1574ต้องมาดูรูปนี้ครับ รูปนี้คือรูปปัจจุบันนี้
ตอนนี้ 1,565 ค่ะ
นะฮะรูปปัจจุบันนี้คือ 1,565 ปรากฏว่า ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยดัชนีเราเนี่ยเคยลงมาที่เส้นค่าเฉลี่ย50 วันแล้วก็รับอยู่ รอบนี้นะครับลงมาผ่านเส้น50 วันรับไม่อยู่ไหมฮะแล้วก็ไหลลงมานะครับไหลลงมาตอนนี้ดีกลับขึ้นมาชนตรงเส้น50 วันพอดีเลยถึงบอกว่านี่คือเซ็ตกำลังอยู่ในทางอยู่ในสองทางตัดสินใจอยู่ว่าจะไปทางไหนจะขึ้นต่อหรือจะลงต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องจับตาดูภายในไม่เกิน1สัปดาห์ข้างหน้าครับ
ค่ะ
ภายใน1สัปดาห์ข้างหน้า ถ้าดัชนีผ่านแนวต้านที่ผมเรียนไปคือผ่าน 1574 follow buy ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสัปดาห์หน้าไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านนะฮะย้ำและหลุด 1,550 ลงมา อาจจะลงมาปรับฐานที่เดิม 1,520 ครับ
1,550 ถ้าหลุดลงมานะคะก็อาจจะลงมาที่
1,550 นะครับไม่ควรหลุดครับ
1,520
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาหลุดลงมาเนี่ยนะครับดูกราฟไปนิดหนึ่งนะครับถ้าเขาหลุดลงมาเนี่ยจะทำให้เส้น
ค่ะ
RSI เนี่ยโค้งลงนะเส้น
ค่ะ
RSI โค้งลงเนี่ยก็จะทำให้เป็นสัญญาณขายอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นดูกรอบไว้
ค่ะ
1550 นะฮะ
150 รับแรกค่ะ
และ 1575
แล้วก็1575เป็นแนวต้านหากว่า
1575 เป็นกรอบอยู่ตรงนี้ครับ
ผ่านขึ้นไปได้ follow buy
ใช่ครับ
นะคะก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นมองขึ้นนะคะแต่ถ้าหากว่า 1575 ไม่ผ่าน
เพราะ ใช่ ครับ ไม่ผ่านภายในวีคหนึ่งเนี่ยภายในวีคหน้าทั้งวีคเลย
ลงมา หลุด
นะครับ
1,550 ก็อาจจะลงมาที่ 1,520 ค่ะ
ครับ มีแนวโน้มลงมาที่เดิม นะครับ
แล้วดูจากเซนติเมนต์ในช่วงนี้
กลยุทธ์ นะฮะ ครับ
ปลายปีแล้วจะมีกองทุนยังพอลุ้นได้ไหมคะว่าน่าจะผลักดันขึ้นไปได้
ครับ คือในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมี2ประเด็นก็คือประเด็นที่คาดว่าจะมีกองทุน LTF เข้ามาช่วยนะครับอันที่2คือ
ค่ะ
เรื่องของต่างประเทศก็เบาลงไปก็ทำให้เซนิเมนต์ตลาดดีขึ้นนะครับแต่ว่าในช่วงจากสัปดาห์นี้ไปถึงสัปดาห์ถัดไปเนี่ยเราจะมีเรื่องผลประกอบการเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งจะทำให้คาดกันว่าผลประกอบการไม่ค่อยดี
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะทำให้หุ้นเนี่ยอาจจะมีการผันผวนหน่อยหนึ่งซึ่งก็น่าเป็นห่วงอยู่ว่า ผันผวนถ้าเกิดหลุดแนวรับเนี่ยมันจะทำให้เซนิเมนต์เสีย มาตรงนี้นักลงทุนต้องระวังเพราะว่าที่แน่ๆคือผลประกอบการของหุ้นในกลุ่มพลังงานเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ
ค่ะกลยุทธ์ถ้าอย่างนั้น
กลุ่มธนาคารก็ประกาศไปแล้วเพราะฉะนั้นจะเท่ากับว่าหุ้นใหญ่ๆตอนนี้เนี่ยผมกำลังคิดว่าอาจจะ
ค่ะ
ดู volume ตลาดแล้วอาจจะยังไม่เหมาะ
ค่ะ
เพราะกลยุทธ์คือว่านักลงทุนต้องเทรดตามกรอบที่ผมให้ไว้คือ 1575 เป็นแนวต้าน
ค่ะ
และถ้าหลุด 150 ต้องระมัดระวังครับ
ค่ะก็เล่นตามกรอบไปก่อนนะคะเป็นกลยุทธ์ในช่วงนี้นะคะแล้วก็ตอนนี้เซ็ตกำลังเลือกทางค่ะว่าจะไปหรือว่าจะลงนะคะก็ต้องไปดู
เล่นตามกรอบไปก่อนครับ แต่ดู volume ตลาดน้อยอย่างนี้นี่
ค่ะ
วันๆอยู่เหมือนกันนะครับ
ว่า
วันๆว่าแหมแรงซื้ออาจจะไม่พอเท่าไหร่
ค่ะ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะย่อใช่ไหมคะ
มีโอกาสเหมือนกันครับ
มีโอกาสเหมือนกันเพราะฉะนั้นกำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันให้ดีนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เองตอนนี้ 1,565 แนวต้าน 1,575 ก็คือยังมีอัพไซด์อีก
75 ครับ
10 จุดค่ะคุณผู้ชมคะหุ้นที่อยู่ในพอร์ตของคุณผู้ชมตอนนี้ไม่รู้ว่ากำไรหรือขาดทุนนะคะตอนนี้ต้องกำหนดกลยุทธ์แล้วนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าไม่ผ่าน 1,575 จริงๆอาจจะย่อนะคะถึงจังหวะของการขายไหมจะขายหรือไม่ขายดีเดี๋ยวช่วงหน้าโทรเข้ามาถามคุณรณกฤต สารินวงศ์จากบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปได้ในรายการ Stop Loss ช่วงที่ 2 หลังโฆษณาค่ะช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss ค่ะอยู่กับรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปนะคะคุณรณกฤต สารินวงศ์ค่ะช่วงนี้เปิดสายปรึกษาหุ้นนะคะหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างค่ะคุณผู้ชมคะทยอยโทรศัพท์เข้ามากันได้เลยนะคะแต่ว่าเราจะไปที่หุ้นเด่นกันก่อนนะคะช่วงนี้จริงๆแล้วถึงแม้ว่าเซ็ตจะยังไม่ผ่าน 1,575 ซึ่งเป็นแนวที่จะ follow buy นะคะแต่ว่าโอกาสในการลงทุนเราก็เลือกหุ้นได้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
ค่ะเลือกยังไงคะ
ก็ต้องเรียนว่าตอนนี้เนี่ยเราเลือกหุ้นต้องอิงที่มีหุ้นผลประกอบการดีมาฝากนะครับหุ้นผลประกอบการดีเนี่ยถ้าเราเลือกได้ถูกตัวและราคาอย่าง
ค่ะ
under value เนี่ยผมคิดว่าเป็นจังหวะที่ดีในการสะสมนะครับหุ้นวันนี้ที่ให้เป็นหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับมาดูกันนะว่าหุ้นที่ให้คือหุ้นอะไรนะครับ
ค่ะ
หุ้นที่ให้นักลงทุนได้ชมในหน้าจออันนี้เป็นหุ้นในกลุ่มเสาเข็ม คือบริษัทซิปโก้นะครับจากการที่ได้พูดคุยกับผู้บริหารและทำงบแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่า
ค่ะ
ในไตรมาสที่ 3 ที่จะถึงนี้นะครับจะประกาศกำไรโตขึ้นถึง 80% นะและเป็นกำไรรายไตรมาสที่ทุบสถิติของบริษัทนะครับถือว่าเป็นกำไรที่ดีมากเพราะบริษัทสามารถจะส่งมอบงานเสาเข็มได้ตึกใหญ่ๆ2ตึกนะครับซึ่งถือว่า
ค่ะ
เป็นกำไรที่โดดเด่นทีเดียวในกลุ่มนี้อาจจะโตมากที่สุดในกลุ่มเลยก็ได้แล้วก็ทำให้ต้องปรับประมาณการกำไรทั้งปีนะครับจากเดิมที่กำไร170 ล้าน เป็นกำไรถึง222 ล้านนะฮะซึ่ง
ค่ะ
การปรับประมาณการตรงนี้ทำให้ราคาพื้นฐานนั้นขึ้นมาเป็น9.18 บาท ถือว่าเยอะทีเดียวครับนะฮะ upside ถือว่าค่อนข้างเยอะทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
upside ถึง 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่จะโดดเด่นมากในไตรมาสที่2นะครับมาดูกราฟของซิปโก้นะฮะจะเห็นว่ากราฟซิปโก้ถ้าเราลากเส้นเป็นแนวกรอบแบบนี้เนี่ยตอนนี้เป็นสัญญาณซื้อนะครับใน MACD เป็นสัญญาณซื้อขึ้นมาเห็นไหมฮะ นี่คือสัญญาณซื้อใน MACD แล้วก็ราคาตามโมเมนตัมจะเหวี่ยงขึ้นไปครับ มองว่ารอบนี้เรามีโอกาสได้เห็นถึง 9 บาท
ค่ะขอแนวรับด้วยค่ะตอนนี้ราคาหน้ากระดาน6 บาท85
นะครับ 6 บาท
สตางค์ค่ะ
85นะครับถ้าดูจากตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่าแนวรับคือไม่น่าจะต่ำกว่า6บาท80 นะครับแนวคัทลอสต้องมีถ้าเกิดตลาดเบี่ยงไปเบี่ยงมานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
6บาท60ถ้าเกิดหลุดต้องหนีครับ
6บาท60นะคะแนวต้านล่ะคะ
ใช่ครับ แนวต้านก็มองไว้ที่9บาทตามกราฟนี่เลยครับ9 บาทมีโอกาสได้เห็นก็คือเป็นราคาที่
ค่ะ แนว
ชนราคาไฮเดิมนั่นเองนะครับ
ค่ะ6บาท60เป็นจุด stop loss นะคะ6บาท80เป็นแนวรับแล้วก็9 บาทเป็นแนวต้านค่ะแนะนำหุ้นตัวของเก็บเซฟโก้
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ถือเป็นหุ้นที่พื้นฐานแข็งแกร่งครับตอนนี้ครับ
ค่ะงบกำไรดีนะคะมาที่สายนักลงทุนนะคะไปที่คุณเจริญนะคะคุณเจริญเข้ามารอแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับจากทราบตัว KBank ครับผม
ค่ะจะซื้อหรือว่ายังไงคะ KBank
ซื้อไว้แล้วราคา235 บาทครับ
ค่ะก็หน้ากระดานเลยนะคะ
จะทำไงดีครับ
ค่ะได้ค่ะ KBank 35 ก็เพิ่งซื้อเลยนะคะ
235นะฮะ ถ้าเกิดว่าเรามาดูกราฟประกอบนะครับผลประกอบการประกาศมาแล้วเขาก็ถือว่าเป็นธนาคารที่เติบโตดีแต่ว่าราคาหุ้นถ้าดูจากกราฟ แนวโน้มแบบนี้มีโอกาสจะย่อตัวลงครับ นะราคาตรงนี้ผมแนะนำว่าอาจจะต้องออกมาก่อน
ค่ะ
นะเพราะว่าดูจากราคากราฟจะเห็นนะครับว่าราคาหุ้นชนแนวต้าน ตรง236 237เนี่ยไม่ผ่านแล้วก็เริ่มย่อตัวลงนะครับสัญญาณกราฟเริ่มมีการอ่อนตัวลงแล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้เนี่ย ขายออกมาก่อนดีกว่า
ขายมาก่อนแล้วถ้าเกิดจะรับจริงๆแนวรับอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ครับ ถ้าดูตามกราฟแบบนี้ผมว่ารอย่อต่ำกว่า230ครับ
รอย่อ ค่ะรอย่อต่ำกว่า230เข้าไปรับอีกทีนะคะ
ครับ
มาที่สายคุณบังออนค่ะคุณบังออนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คือดิฉันติดโตโยไทยอยู่ที่35
ค่ะ
บาทนะคะ
ค่ะ
ควรทำยังไงดีคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
TTCL นะคะหน้ากระดาน28บาท75สตางค์ติด35บาทค่ะ
ราคาติดนั้นสูงไปนิดนึงนะครับเป็นช่วงราคาที่ตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ
พูดง่ายๆเกิดสัญญาณขายขึ้นมาทางด้านเทคนิคก็เลยทำให้ราคาหุ้นตอนนั้นนะฮะ35 บาทแถวๆนี้ครับแล้วราคาหุ้นตัดลงหลุดแนวรับลงมากราฟเป็นแนวสัญญาณขาย ตอนนี้ตรงข้ามกันแล้วครับคือกราฟเนี่ยกำลังจะเหวี่ยงขึ้นมาแนะนำว่าให้ซื้อถัวนะฮะ
ค่ะซื้อถั่วแนวรับเท่าไหร่คะ
ซื้อถัว ใช่ครับตรงนี้แหละครับแถวนี้เลยนะฮะแถวนี้เลยแล้วก็ไปขายแต่คงไม่ถึงเดิมแหละครับคงจะขึ้นได้เต็มที่ก็คือ32
ค่ะ
บาท
ค่ะ
นะฮะค่อยไปขายตรงนั้นครับ
ค่ะมาต่อที่สายคุณสมศักดิ์ค่ะคุณสมศักดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ครับผมสมศักดิ์ครับ
ค่ะคุณสมศักดิ์ถามได้เลยค่ะ
ท่านอยากจะให้วิเคราะห์ตัว VNT นะฮะว่าหลักระยะ ใกล้และไกลเป็นไง
ตัวไหนนะคะ
พอจะ ซื้อได้ไหมครับVNT ฮะ
VNT นะคะ
VNT ฮะ
ค่ะจะยังไม่ได้ซื้อนะคะ
ครับ
VNT
ครับ
ค่ะ
ซื้อแล้วครับพี่ <laughs> ติดตั้งแต่ปีกายนี่ครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเราฟังคำแนะนำนะคะติดตั้งแต่ปีกลายนะคะตอนนี้10บาท 50 สตางค์
ครับ ครับ
VNT ค่ะ
วินิไทยนี่มีสภาพคล่องค่อนข้างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นการซื้อวินิไทยเนี่ยถ้าไม่ใช่เป็นหุ้นที่ยอดนิยมแล้วเนี่ยผมคิดว่าราคาหุ้นอาจจะไม่ไปไหนเพราะถ้าดูจากกราฟเองเนี่ย
ค่ะ
คงจะวิ่งแคบๆนะครับ ระหว่าง 10 บาท 40 แล้วก็ยังไม่เกิน 11 บาทครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนอาจจะต้องถือหุ้นตัวนี้อาจจะอึดอัดหน่อยหนึ่งเพราะว่าไม่ใช่หุ้นหนึ่งคือสัญญาณก็ไม่ค่อยเด่น
ค่ะ
นะครับแล้วก็เรื่องผลประกอบการเองจริงๆเราไม่ค่อยได้ตามด้วยเพราะว่าเป็นหุ้นที่มีข้อมูลน้อยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอาจจะเปลี่ยนตัวเล่นไปครับ
ค่ะอาจจะต้องเปลี่ยนตัวเล่นไปนะคะ
นะฮะ
ค่ะเอาใจช่วยนะคะ ถ้าติดอยู่นะคะ ก็ลองหาจังหวะดูนะคะ
ลองดูเปลี่ยนตัวเล่นดีกว่านะครับ
ลองเปลี่ยนตัวเล่นดีกว่านะคะมาที่สายถัดมานะคะ
นะฮะ
สวัสดีค่ะ คุณปิยพรเชิญค่ะ
ค่ะ จะถามหุ้น CK Power นะคะ
ค่ะ ซื้อหรือยังคะ CKP
ซื้อที่ 18.7 นะคะ
ค่ะ 18 บาท 70 สตางค์ CKP 19 บาท
ค่ะ
90 สตางค์นะคะ รอบนี้น่าจะผ่าน 20 บาทไหมคะ
ครับ รอบนี้พอดีว่าราคาตรงนี้ติดแนวต้านพอดีเลย
ค่ะ
นะครับก็อาจจะ ตรงนี้ let profit run
ค่ะ
กำหนดจุด stop profit ไว้เช่นว่าถ้าราคานะครับไม่หลุดนะฮะไม่หลุด 19.60 บาทยังไม่ขาย
ค่ะ
ถือไว้ตรงนั้นครับถ้าหลุดเมื่อไหร่ค่อยขายครับ
ต่อที่สายคุณสุรีพรค่ะ คุณสิริพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
สอบถามตัวสิริอะค่ะ
ค่ะ แสนสิรินะคะ ติดไว้ต้นทุนเท่าไหร่คะ หรือว่าซื้อหรือยังคะ
ซื้อแล้วค่ะ ต้นทุนตอนนี้อยู่ที่
ค่ะ
2.09 อะค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะแสนสิริ
ครับ
2.09 ค่ะ หน้ากระดาน 2.06ค่ะ
ครับ แอนซิลีเราก็คงจะได้ตามข่าวแล้วว่ามีการปรับเปลี่ยนผู้ถือหุ้นบ้างนะครับแล้วก็ธุรกิจน่าจะดีขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าบริษัทในอนาคตน่าจะเริ่มฟื้นตัวดูจากกราฟเองเนี่ยนะครับก็มีสัญญาณ
ค่ะ
rebound ครับโอกาสลุ้นฮะ มีโอกาสผ่าน2.10 บาทครับนะต้องมาลุ้นตรงนั้นครับแล้วก็ไปดูตรง2.10
ค่ะ ต้องลุ้น
บาท
ถ้าหากผ่านไปได้
ภายใน1สัปดาห์นะคุณหมวย
ค่ะ
ถ้าภายใน1สัปดาห์ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่าน2.10 บาทเนี่ย อาจจะต้องขายออกมาก่อน
ค่ะ มาที่สายคุณสมพรต่อนะคะ คุณสมพรสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
นกแอร์ฮะผมซื้อที่17 บาทครับ
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวฟังคำแนะนำนะคะ นกค่ะ NOK นกแอร์นะคะ
นกแอร์
17 บาทต้นทุนค่ะ นกแอร์หน้ากระดาน 14 บาท 40 นะคะ
ครับ
นกบินลงอย่างเดียวเลยนะคะ
ก็ <laughs> บินลงอย่างเดียวเลยนะฮะก็กราฟเป็น downtrend นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สัญญาณกราฟเองเนี่ยก็ยังไม่มีสัญญาณที่แสดงให้เห็นว่าจะฟื้นตัวอย่างชัดเจน นะผมแนะนำว่าลองเปลี่ยนตัวเล่นดีไหม
ค่ะ
นะครับเปลี่ยนตัวเล่นดีกว่า
ค่ะ
แนะนำสักตัวก็ได้ไหมฮะตัวที่ราคาใกล้กันกับนกนะฮะแล้วจะมีแนวโน้มของปัจจัยบวกเข้ามา
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
คือตัว AJDVD ครับ
ค่ะ ขอดูกราฟประกอบหน่อยได้ไหมคะ
นะ นี่ราคาใกล้กันลองสลับเปลี่ยนดูนะฮะ
ค่ะ
AJDVD ตอนนี้ 14.30 บาทราคาใกล้นกเลยครับ
ค่ะ
กราฟเป็นสัญญาณซื้อด้วยครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยน่าสนใจ
ค่ะ ลองสลับดูนะคะ มาที่สายถัดมาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณเอกนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
เชิญค่ะ ถามได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ ปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ จะถามตัวไหนคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ อยากจะถามตัวยูนิคไหนครับ
ยูนิคนะคะยูนิคซื้อไว้หรือยังคะ
อยากจะซื้อถามตัวยูนิคไหนว่าซื้อไว้12 บาทครับ
ค่ะได้ค่ะยูนิค12 บาทค่ะยูนิคหน้ากระดาน11
ครับ
บาท 10 สตางค์นะคะยูนิคจะขึ้นไปไหมคะ
ครับ คือก็รับผลบวกเรื่องงานก่อสร้างอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดถือระยะกลางถือได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดระยะสั้นเนี่ย
ค่ะ
ต้นทุนที่ถืออาจจะสูงไปนิดนึงราคาหุ้นยังไม่ไปไหนครับเพราะฉะนั้น อาจจะถือรอไว้ได้ครับแต่ว่ากำหนดไว้ด้วยว่าถ้าเกิดราคาหุ้นหลุด10 บาทนะครับต้องหนีนะครับ
ค่ะ จุด stop loss อยู่ที่ 10 บาท ถ้ายูนิคหลุด 10 บาทก็ต้องขายมาก่อนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ขายก็ถือค่ะ
ต้องขายครับใช่ครับ
มาต่อที่สายคุณปุ๊กค่ะ คุณปุ๊กเชิญค่ะ คุณปุ๊กปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พอดีจะสอบถามตัวซีเกอร์นะคะ ถ้าจะถือลงทุนระยะประมาณ
ซิงเกอร์ค่ะ
6 เดือนค่ะ คุณรณกิจแนะนำยังแนะนำอยู่เหมือนเดิมป่ะคะขอ
ค่ะ
ครับ
ราคาแนวรับแล้วก็ราคาเป้าหมายด้วยค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าจะถือ6เดือน
ซิงเกอร์ค่ะ
นะฮะถือ6เดือน
ตอนนี้ 16 บาท 60 นะคะ
เนื่องจากว่าราคาหุ้น โดยเทคนิคแล้ว oversold นะครับถ้าเกิดถือ6เดือนเนี่ยตรงนี้น่าสนใจ
ค่ะ คือซิงเกอร์ลงมาเยอะแล้วเหมือนกันนะคะตั้งแต่ปีที่แล้วก็ประมาณตัวเลข2หลักประมาณ 20 กว่าบาทค่ะลงมา
ใช่ครับ ก็ oversold พอดีเลยนะฮะตรงนี้ถ้าเกิดทางเทคนิคเองน่าสะสมครับ
ค่ะ ขอแนวรับด้วยค่ะ
แนวรับก็คือผมว่า16 บาทน่าสนใจแล้วครับนะฮะ
ค่ะ แนวรับคือ 16 บาทน่าสนใจแล้วนะคะ
ใช่ครับ
แล้วมีราคาที่เหมาะสมไหมคะ
ราคาเหมาะสมเรายังไม่ได้ประเมินตอนนี้แต่ว่าถ้าเกิดทางด้านเทคนิคแล้วตอนนี้เป็นราคาที่น่าเก็บแล้วถือระยะปานกลางได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เก็บได้นะคะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้เซ็ตกำลังจะเปิดทำการซื้อขายแล้วนะคะ ก็ยังคงดูแล้ว sentiment น่าจะแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะคุณรณกิจคะ
น่าจะวันนี้น่าจะวิ่งแคบๆน่าจะมีการย่อตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ยังไงก็ดูแนวรับให้ดีอย่าให้หลุด
ค่ะ
1,550 นะครับแล้วก็กรอบยังคงเป็น
ค่ะ
1575 อยู่ครับ
ค่ะ ส่วนพอร์ตของการ trading นะคะ ต้องกำหนดกลยุทธ์ยังไงคะช่วงนี้
ครับ ตอนนี้ยังคงเล่น trading ช่วงสั้นอยู่ถ้าเกิดผ่าน 1575 ถือหุ้นต่อไปได้ครับ
ค่ะ แล้วก็ย้ำกันที่หุ้นแนะนำอีกตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะตัวของเซ็ต
ก็เป็นตัวซิปโก้
ค่ะ
เสาเข็ม
เซฟโคนะคะ ก็อย่าลืมจุด stop loss กันด้วย แล้วก็แนวต้านด้วยนะคะ นี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะ จากทางด้านของรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปนะคะ คุณรณกิจสารินวงศ์ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมติดตามการวิเคราะห์คุณรณกิจได้นะคะ เป็นประจำในช่วงบ่ายวันพฤหัสบดีในรายการ Stop Loss นะคะ อีก1ชั่วโมงข้างหน้าไปชมคลิปวิดีโอย้อนหลังกันที่ YouTube Stop Loss by ธนวันปันทโชตินะคะ วันนี้คุณรณกิจสารินวงศ์จากบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปหมวยธนวันปันทโชติพร้อมทีมงานลากันไปก่อนขอให้โชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ